ตอนนี้งานไม่ว่า ไล่ไล่ เดี๋ยวใครจะไม่
นะ
อันนี้ก็
ของของเราไม่ ของเราไม่ต้องบอกเลยรู้รู้หน้าที่กันดีมาก
รู้รู้หน้าที่
ของเรานี่รู้หน้าที่กันดีมากนะคะไม่ต้องประกาศเลยขึ้นเองเลยค่ะเราสบาย
กลัวไม่ได้ถ่าย
รู้คิวดีมากออกงานบ่อยค่ะ งานสังคมเยอะ ใครขโมยดอกไม้ไปเนี่ย
บอลบอล
อันนี้ลูกลูกชายโทนหรือเปล่าคะเนี่ย
ลูกชายโทนนี่เมื่อไหร่จะแต่งคะเนี่ยได้ข่าวว่าแบบนะ ใครสนใจซื้อเครื่องเสียงได้นะคะ Audio ค่ะ Audio ซื้อเครื่องเสียงเครื่องละไม่เท่ากี่แสนเองแถมไวน์ขวดหนึ่ง ไวน์จากฝรั่งเศสด้วยนะคะ พ่อก็หล่อลูกก็หล่อแม่ก็สวย ต่อไปใครอะ เอ็ม ซี เอาเหรอ เอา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 
ปากชม
ก็ให้ก่อนให้ทีละ หนุยหนุยหนุย เออเออว่ะลืม กิฟ
อ้าวเขาไม่ถ่ายมือเหรอ
ใครหมู่บ้าน
ไม้จะถ่ายมือรู้ป่ะ
เอ็ม ซี การไฟฟ้าเชิญครับ
นี่มาครบ นี่ครบ
โอ้ยเดี๋ยวขายไม่ออกหรอกบอกลูกชายสองอ่ะ เขายิ่งเข้าใจผิดๆอยู่
มานั่งมานั่ง
อายุอายุหนึ่งร้อยสิบสามปี
แหม
ขอสปอตไลท์
เอาสปอตไลท์มาหน่อย
เปิดสปอตไลท์หน่อยค่ะ
อ่า
เฮ้ย อบเยอะๆ กางเกงยีนจะได้เยอะๆ แหมตัวละเก้าพัน เอ็มหรอ กดไลค์ด้วย กดไลค์ด้วยบ้านนี้เล่น Facebook อ่ะ เออ กดไลค์ให้ถูกทาง กดไลค์ให้ถูกทาง